สวัสดีค่ะ พบกับใบบัวใบเตยแฟมิลี่ พาใบบัวมาทักทายแม่ๆค่ะ วันนี้อยู่ดงหญ้าเลย ใบบัวพักผ่อนตามอัธยาศัยแล้วค่ะ ว่าน หญ้าเยอะจังเลย ดูเด็กน้อยทรงพลังค่ะ ดูเนี่ย เนี่ย อย่าไปหักต้นไม้เขาลูก ว่าน อิ่มแล้วเล่นค่ะ เล่น อิ่มแล้วหนูเล่นนะคะ แม่ๆ อ่ะ ถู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  ถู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  วันนี้หนูได้กินหญ้าเต็มเลย โอ้ย ทะเลาะกันกับต้นตะขบ นั่น ไปหักของ อย่าไปหักของเพิ่นลูก อ้วน จ๊ะเอ๋ ว้าย เสียงใครตดแตก จ๊ะเอ๋ ไปกินหญ้าไปลูก ไปกินหญ้าเด้อ กินหญ้าเลย กินหญ้าเลย นั่น ปล่อยแก๊สออกมาแล้ว เอ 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 นอนไหม เย็นสบายเลย นั่น นั่น ดูโชว์พลัง นั่น นั่น ไปหักของเขาทำไมลูก อ้วน อย่าหักของเพิ่น นั่น นั่น ดู ดู ดูเด็กน้อยโชว์พลังนะ นั่น อ้วน ถอยลูก ถอย ถอย แล้ว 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 กินหญ้าไป กินหญ้าไป กินหญ้าเด้อไป ไปกินหญ้าไปลูกไป กินหญ้าเด้อไป ดูนะ โอ้ย แม่แม่ค่ะ ถู โอ้ ถูท้อง ถูท้อง คันท้องบ่ลูก มันสิเป็นแผลด้วยนะนะ ถอยออกไปลูก โอ้ย เด็กน้อยซนแท้ว่า แม่แม่ เด็กน้อยซนแท้ว่า เด็กน้อยซนแท้ว่า เอานั่งลงนอนลง ตึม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  ตึมตึมแล้วตึมตึม เล่นอะไรอีก หาแต่แนวเล่นได้แม่แม่อะ นอนเล่นดีกว่า อะเอ นอนกลางวันบ้างลูก ทำอะไรอย่างนั้น นู่นไปนอนฝั่งนู้นไป ไปนอนฝั่งนู้นเด้อไป เล่นค่ะ เล่น หนูจะเล่นค่ะแม่แม่ หนูจะเล่น หนูจะเล่น บายบายก่อน บายบาย พักผ่อนตามอัธยาศัยสไตล์ใบบัวนะคะ วันนี้หญ้าเต็มเลยค่ะ อ้วนกินหญ้าก่อนนะคะ พักผ่อนก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ เด็กน้อย